เปิดหน้าเก่า นัสเมียโชค รถแห่ ทุ่ม สอง ล้านได้หน้านี้มา คิดว่าคุ้มมาก เพิ่งมีประเด็นดราม่าไปหมาดๆสำหรับนัสภรรยาโชค รถแห่ที่ก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นเรื่องราวของงานสามี โชค รถแห่กับนักร้องตลกชื่อดัง บอล เชิญยิ้ม แต่ทุกอย่างก็เคลียร์ใจกันแล้ว หลายคนต่างหาวาร์ปสาวนัสจะเห็นว่าเธอนั้นสวยเป๊ะหุ่นดีผิวขาว ที่ล่าสุดเธอได้แชร์ไว้ผ่านเฟซบุ๊กเผยหน้าเก่าทั้งก่อนศัลยกรรม ถึงตอนศัลยกรรมแรกๆ และแก้นู่นแก้นี่จนมาถึงได้หน้าปัจจุบันเธอหมดไป สอง ล้าน โดยบอกว่าสำหรับใครที่ถามเรื่องศัลยกรรมมา รายละเอียดอยู่ใต้รูป ไม่เขินนะ ถ้าใครเอารูปเก่ามาแปะ หมดไป สอง ล้าน ได้หน้านี้มาส่วนตัวก็คิดว่าคุ้ม